Going postal เป็นสำนวนภาษาอังกฤษที่เกิดขึ้นมาในช่วงยุค 80 ถึง 90 มันมีความหมายว่าการเกิดอาการโมโห หรือใช้ความรุนแรงอย่างเฉียบพลันในที่ทำงาน หรือสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับความเครียดจากงาน โดยคำนี้เนี่ยถูกใช้โดยสื่อและประชาชน หลังจากที่เกิดเหตุการณ์กราดยิงหลายครั้ง โดยพนักงานของไปรษณีย์สหรัฐ เนื่องมาจากหน้าที่และสังคมในที่ทำงานมีความเครียดและความกดดันสูง รวมถึงปัญหาทางสภาพจิตใจ เรื่องราวต่อจากนั้นจนถึงวันนี้ พวกคุณเนี่ยก็คงได้รู้กันแล้วว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีทางเป็นอุทาหรณ์เพราะมันเกิดขึ้นอยู่ตลอด
Only you can stop the evil.
สำหรับเกม Postal มันคือการเอาเหตุการณ์นี้มาเป็น base แต่ตอนแรกผมไม่รู้ด้วยซ้ำนะ ว่ามันมีความหมายแบบนี้ เพราะภาคแรกที่ผมเล่นคือภาค 2 ที่มันก็เป็นเรื่องราวบ้าๆบอๆที่นาย Postal Dude ต้องเดินทางไปนู่นไปนี่ดังเป็นบุรุษไปรษณีย์ผมก็เลยคิดว่ามันมีความหมายว่าอย่างนี้
Burn, baby, burn.
แต่ต้นกำเนิดในภาคแรกนี่คนละเรื่องเลย ผมไม่เคยเล่นภาคแรกมาก่อน รู้แค่ว่ามันเป็นแนว top down เหมือน GTA ภาคแรกๆ ผมก็เลยไม่ได้เล่น จะได้มาเล่นจริงๆอ่ะก็วันนี้แหละครับ แล้วสิ่งที่ผมได้สัมผัสคือแบบ เกมแม่งเขาชิบหาย มันเหมือนจดหมายที่ไอ้พวกฆาตกรโรคจิตหรือพวก Active Shooter จะเขียนทิ้งไว้ ก่อนออกไปก่อเหตุอ่ะ มันมีทั้งความปราณีในเรื่องงาน art ที่พวกหลังห้องไม่มีเพื่อนคบ จะใช้เวลาทั้งคาบวาดมันขึ้นมา และความงานสดที่ไม่ใส่ใจอะไร แปะๆเอาไว้ เพราะยังไงกูก็ไม่สนอยู่แล้ว เห็นไอ้หน้าเมนูนี้ไหมครับ ทำไมภาพปากมันแปะไว้อย่างนั้นวะ พอมาภาค redux อ๋อ คือมึงอยากตัดให้มันไปลงกับพื้นหลัง แต่ตอนนั้นเมื่อหลายสิบปีก่อนกูขี้เกียจไง หรือจะจอโหลดระหว่างด่าน ที่ทำไมมึงทำไม่เต็มจอวะเพื่อน แถมบางด่านฟอนต์สีแดงแบบ art ของมึงเนี่ยก็ทำให้กูอ่านไม่ออกอีก คือว่าตอนเด็กเนี่ยผมอาจจะชอบ Hatred ด้วยเหตุผลที่ว่าเกมแม่งโคตรร็อกโคตรเฟี้ยว แต่พอโตมาไอสัตว์เกมแม่งโคตรเหี้ยมันเหี้ยในด้านเนื้อหาที่เกมมันได้มีอะไรไปมากกว่า กูเกลียดโลก เกลียดสังคม ทุกคนสมควรตาย และกูนี่แหละ คือคนที่จะมอบความตายให้พวกมึง ซึ่งเกมนี่แหละครับ คือไอดอลของมันน่ะ แต่นั่นแหละ นี่คือสื่อ ถ้าเรามีวิจารณญาณในการแยกความจริงออกจากมันได้ จะเล่นจะดูอะไรเนี่ย มันก็ไม่มีปัญหาอะไร อาจจะมีเบียวนิดๆอินเป็นตัวละครนั้น เหมือนตอนที่คุณเพิ่งออกมาจากโรงหนังก็ได้ ผมรู้ครับว่าโลกนี้มันบ้าขึ้นทุกวัน แต่คุณเนี่ยก็ไม่ต้องบ้าตามโลกก็ได้ปะ และก่อนจะเข้าเนื้อหาของเกม ผมจะบอกก่อนนะครับว่าเกมนี้มี 2 เวอร์ชันคือภาค redux กับภาค Original ซึ่งในภาค Original นั้นมันจะปรับความยากไม่ได้ครับ แต่ภาค redux นั้นปรับได้ ซึ่งในโหมด Nightmare หรือโหมดยากสุดของภาค redux มันจะเปลี่ยนบทพูดบทประพันธ์ก่อนเข้าด่านให้ต่างไปจากเวอร์ชันเดิม แต่ในภาค redux แล้วก็ยังเห็นบทพูดเดิมได้ครับ โดยการเล่น Normal หรือเล่นโหมดง่ายสุด เพราะงั้นเนื้อหาโหมดง่ายสุดนั้น ผมจะเรียกว่าภาคต้นฉบับแล้วกัน ส่วนบทใหม่ก็เป็นในภาค redux ไปเลย เกมเปิดมาที่บทแรกคือบ้าน ตามไดอารี่ที่นายดูดบอก มันคือการที่เขาทำผิดพลาดในการย้ายมาที่เมืองพาราไดซ์เขาได้รู้ว่าคนแถวนี้แม่งป่วย เสียงปืนและเสียงกรีดร้องดังไปทั่วทุกหัวมุมถนนหลังฟ้ามืด และตอนนี้ก็มีคนโทรมาหาเขา มันบอกว่าจะจับเขาโยนออกมาจากนอกบ้าน เฮ้ย จับกูโยนออกมาจากบ้านของกูเองเนี่ยนะเขารีบหาเกราะกันกระสุนมาสวมใส่ และถือปืนติดไม้ติดมือไว้ตลอดเวลา แต่ที่นายดูดบอกมา มันก็ดูเป็นการป้องกันตัว เพราะมีคนจะมาทำร้ายเขา แต่บทพากย์ original นี่คนละเรื่องเลย บทพากย์ดั้งเดิมเนี่ยมันจะระบุวันเดือนปีไว้ด้วยเหมือนกับตอนกูเรียนประถมเลยวะเขากล่าวว่าโลกใบนี้เนี่ยมันเริ่มหิวกระหาย หัวใจของมันเต้นรัวและเรียกร้องการชำระล้าง คืออ่านดูแล้วเนี่ยภาคต้นฉบับนี่คือมึงรับโทษ first degree murder แน่นอน ในขณะที่ภาค redux แม่งสามารถอ้างโรคอาการทางจิตได้ ในด่านแรก Home มันคือบ้านของนายดูดเอง ที่นอกจากบรรยากาศจะเต็มไปด้วยความหนาวและความขาวจากหิมะ มันก็ยังเต็มไปด้วยผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ที่มาล้อมบ้านของเขาให้หมดแล้ว อาวุธแรกที่เกมให้มาและกระสุนมันยังไม่จำกัดคือ MP5K และหลังบ้านของเราเนี่ยมันก็ยังมีซองแฝดให้เก็บมาใช้ด้วย ผมบอกเลยว่าถ้ามีกระสุนให้ใช้นะ ผมก็ใช้ปืนนี้ตลอดแหละเพราะมันแรงมากสำหรับอาวุธปืนนั้นมันจะมีระยะของมันอยู่ และไม่สามารถที่จะใช้มันยิงในระยะสายตาตรงไหนก็ได้แบบภาคต้นฉบับ และยิ่งไกลเนี่ยกระสุนมันก็ยิ่งกระจายครับ คือในภาคดั้งเดิมที่มีเส้นกระสุนก็กระจายครับ และผมก็รู้สึกว่ามันกระจายกว่าภาค redux ด้วย อัตราการลั่นก็ต่ำแถมไม่รู้ด้วยว่ามาโดนเปล่าวะที่กูยิงไปอ่ะ และอีกอย่างที่มันแย่เลย คือศัตรูเนี่ยมันได้โผล่มาอยู่หลังฉากครับ เพราะไอตัวที่โผล่น่ะมันคือตัวเราทำทำไม แต่ภาค redux ไม่ต้องห่วงครับ อะไรที่แย่มันตัดทิ้งไปหมดแล้ว เล่นแล้วเนี่ยไม่หงุดหงิดแน่นอน เว้นแต่ที่กูเนี่ยจะต้องไปหาวิธีที่ใช้มันไม่ crash ตอนเข้าเกมนี่แหละสำหรับ gameplay นี่ไม่มีอะไรเลย ทั้งภาคต้นฉบับและ redux ไม่ให้เรากำจัดศัตรูตามเปอร์เซ็นต์ที่บอก อย่างด่านนี้ 96%มี 43 คน ก็แปลว่ากำจัดแค่ 42 คนก็ผ่านด่านได้แล้ว ซึ่งศัตรูที่หมายถึงก็พวกที่มันทำอันตรายกับเราได้นี่แหละ ไม่ว่าจะพวกถือปืน ถือ rocket launcher ถือนาปาล์มหรือปาระเบิด ส่วนพวกชาวบ้านอันนี้ไม่จำเป็นต้องทำอะไรก็ได้ครับ แต่มีเหรือวะที่คนเล่นมันจะไม่ทำอะไรอ่ะ ใครขวางหน้าคือกดเมาส์ค้างใส่หมด ส่วนระบบเลือดและกระสุนก็แน่นอนครับแบบคลาสสิก หาเก็บตามทางเอาเอง ซึ่งเลือดเนี่ยมันจะ max อยู่ที่ 200 ที่อาจจะดู OP นะ แต่บอกเลยว่ามันไม่ขนาดนั้นเว้ย ถ้าเทียบกับสิ่งที่เราเจอ เมื่อจัดการทุกสิ่งทุกอย่างจะครบจำนวน แล้วก็ต้องไปยังจุดหมายที่มันบอกไว้เพื่อไปยังด่านต่อไป ส่วนภาคต้นฉบับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ส่วนไหนของ map ก็แค่กดปุ่ม F1 แล้วก็จะไปยังด่านต่อไปได้แล้วครับ นึกถึง Alien Shooter เลยว่ะสำหรับด่านนี้มันยิ่ง confirm แล้วว่าดูดมันป่วยทางจิตจริงๆ มากกว่าจะคลั่งไปเองแบบต้นฉบับ จากไดอารี่ที่บอกว่าความกลัวของเขาได้รับการยืนยันไอ้พวกตำรวจที่เขาสังหารไปมันคือพวกคนคลั่งที่พยายามบุกรุกเข้ามาหาเขาในบ้านเขาเลยมุ่งหน้าตรงไปยังปั๊มน้ำมันใกล้ๆเพื่อมาเจอกับนายอำเภอ ดูซิว่ามีใครที่จะพอช่วยเขาได้บ้าง แต่เขาเกรงว่าตอนนี้จะมีแค่พระเจ้าที่ช่วยเขาได้ ส่วนบทต้นฉบับมาเหรอแม่งยกส่วนหนึ่งมาจากไบเบิลถ้อยคำแห่งพร Beatitude จากแมทธิวบทที่ 5 ข้อที่ 5 มาเลย จากเดิมเนี่ยมันกล่าวไว้ว่าสุขเถิดแก่ผู้มีใจอ่อนสุภาพ เพราะเขาทั้งหลายจะได้รับแผ่นดินเป็นมรดกกลายมาเป็นสุขเถิดแก่ผู้มีใจอ่อนสุภาพ เพราะพวกเขาเป็นเป้าหมายที่ง่ายต่อการโดนตีน คือไม่มีพูดถึงสถานที่อะไรที่มึงเดินทางไปทั้งนั้นน่ะมีแค่แรงจูงใจในการสังหารคนอื่นสำหรับด่านนี้ก็อย่างที่บอกครับมันคือ truck stop นั่นทำให้มันมีน้ำมัน A lot of น้ำมันบึ้มบั้มตุ้มตามกันทั้งด่านนะแต่ต้องระวังอย่างแรงเลยคือเรื่องระเบิดครับ ที่เมื่อเราโดนเนี่ยก็จะทำให้เรากระเด็นกระดอน ติดอยู่ในสถานะเป้านิ่งไปชั่วขณะ และไฟที่ถ้าโดนไปเนี่ยก็ได้วิ่งพลาดไปทั่วแบบควบคุมไม่ได้ จังหวะนี้แหละครับที่ศัตรูมันจะหว่านหมูใส่เรา ส่วนภาคต้นฉบับคือขอชมหน่อยเรื่องหนึ่งคือถังน้ำมันเวอร์ชันนี้เนี่ยมันทำมาสมจริงมากๆตาม common sense ของเกมที่ถ้าเราโจมตีถังน้ำมัน มันก็จะตู้มรุนแรงราวกับระเบิดใช่ปะแต่ในความจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะเด็กการเอาปืนไปยิงใส่ถังน้ำมันนี่มันระเบิดยากมากเกมนี้ก็เป็นแบบนั้นครับปืนกลและลูกซองยิงใส่ถังน้ำมันหรือหัวปั๊มอะไรก็ตามแม่งระเบิดยากมาก การจะยิงใส่ถังให้มันระเบิดใส่ศัตรูไม่ทันแดกครับมันหนีไปก่อน มึงทำไมให้กูยิงเล่นหรือไงเนี่ยในด่านนี้นอกจากจะมีปั๊มเนี่ยก็ยังมีสถานีตำรวจที่นายอำเภอน่าจะอยู่พร้อมกับร้านอาหารของตำรวจคือร้านโดนัทตั้งอยู่ข้างๆพร้อมกับร้านปืนประกบอีกด้านนายดูที่ก็จะมาขอความช่วยเหลือด้วยความบริสุทธิ์ใจ ก็ถูกต้อนรับโดยคนที่มีอาวุธครบมือ นั่นทำให้เขาไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากตอบโต้พวกเขากลับไปด้วยความตายสำหรับภาค Redux ตอนต้นด่าน มันจะ drop Colt Python .357 มาให้ใช้ ปืนนี้ก็ตามสภาพครับ แรงไกล นัดเดียวตัวกี้ร่วง แต่อะไรครับ ใช่ครับ กระสุนน้อยและหายาก ส่วนภาคต้นฉบับมันจะไม่มีครับปืนเนี้ยมันจะมีแค่ rocket launcher ที่เอาไว้ในป่าข้างทางให้เราเก็บ ส่วนใน redux จะเป็น M202 Flat เครื่องยิงจรวดสี่รูที่อาโนใช้ในหนัง Commandos ตามชื่อเลยครับ มันคือเครื่องยิงจรวดที่สามารถเลือกชนิดกระสุนได้ ว่าจะเป็นแบบธรรมดายิงตรงออกตรง หรือจะเป็นแบบ homing ที่ไม่ใช่ cracker homie มันคือ missile ติดตามที่จะเลี้ยวตามเป้าหมายให้เอง ดูจากเซตอาวุธที่ยังเหลือให้เราไปตามเก็บ มันก็น่าจะทำให้เราโคตร OP เลยใช่ปะแต่อย่าประมาทไปครับ เพราะศัตรูเนี่ยมันก็มีคล้ายๆกับที่เรามีเหมือนกัน ยอดชายนาย Postal Dude เดินทางต่อไปยังชานเมือง หลังจากที่ไปขอให้นายอำเภอช่วยไม่ได้ เขาก็ได้กล่าวหาว่าทุกคนเนี่ยเป็นดั่งสัตว์เดรัจฉาน และเชื่ออย่างสุดใจว่าพวกเขาต้องติดเชื้ออะไรสักอย่างที่มันแพร่กระจายผ่านน้ำที่ดื่ม หรือไม่ก็ทางอากาศที่ใช้หายใจ เขาไม่รู้ว่ะไม่รู้เชี่ยอะไรเลย แต่ก็ดันคิดว่ามันมาจากฐานทัพอากาศเปล่าวะ เขาหวังว่ามันจะไม่เป็นแบบนั้น เพราะฐานนั่นน่ะอาจจะเป็นความหวังสุดท้ายของเขาก็ได้ เป็นไงล่ะ ที่มาของคำว่าก่อนจะโทษตัวเองนั้น โทษคนอื่นก่อนหรือยัง ไม่เหมือนภาคต้นฉบับที่ไม่สงสัยไม่โทษตัวเองอะไรเลย เขากล่าวว่าอากาศน่ะมันไม่มีเชื้อหาเชื้อเหวอะไรหรอก มันมีแต่กลิ่นที่ตลบอบอวลไปด้วยความตาย และก็ความตาย ซึ่งมันก็เป็นกลิ่นแห่งชัยชนะ ชานเมืองแห่งนี้เนี่ยก็แน่นอนแหละครับว่ามันต้องเต็มไปด้วยผู้คน ที่ผมหมายถึงผู้คนจริงๆนะ มีตั้ง 50 คนมากกว่าพวกตำรวจซะอีก และบางด่านเช่นด่านนี้เนี่ยพวกตำรวจมันก็จะ spawn ออกมาตามบ้านเพิ่มจำนวนศัตรูออกมาให้เยอะขึ้นกว่าเดิม เกมนี้มีท่า execution ด้วยนะ บางตัวเราจะยิงไม่ตาย ลงไปนอนร้องโอดโอย ฟังดูมันอาจจะไม่เป็นปัญหาสำหรับเราใช่ปะถ้าเราปล่อยมันไปอ่ะ เพราะยังไงเดี๋ยวมันก็ตาย แต่สำหรับคนที่เล่นเอาร้อย มันยังผ่านไม่ได้เพราะมันยังไม่ตายไง ต้องมานั่งรอให้มันสิ้นลมหายใจ อยู่ตรงไหนของ map ก็ไม่รู้ แล้วก็เลยจะสามารถซ้ำตัวล้มได้โดยการกด X ในภาคต้นฉบับมันใช้ปืนไล่จัดการเพียงเท่านั้นครับ ไม่ว่าเราจะถือปืนอะไรอยู่ก็ตาม แต่ในภาค redux มันจะจัดการตัวล้มตามอาวุธที่เราถืออยู่ ไอ้ปืนใหญ่ๆนี่มันใช้ทุบเอานะ ตอนแรกผมก็นึกว่ามันจะยิง missile อัดพื้นซะอีก ที่ผมชอบสุดเนี่ยก็ซองแฝดนี่แหละครับ สะใจดี และเกมนี้มันก็จะมีศัตรูอีกประเภทที่ไม่ใช่พวกตำรวจที่เราต้องกำจัด มันคือป้อมปืนที่ยิงกระสุนออกมาหลากชนิด อันนี้ไม่รู้ว่าเพราะผมกดยากสุดหรือเปล่า มันถึง spawn มาตั้งแต่ด่านที่แล้วที่เราไปเอา rocket launcher เพราะในภาคต้นฉบับมันจะโผล่มาในด่านหลังๆตามเลเวล โดยป้อมสีเหลืองจะยิงออกมาเป็นจรวด missile ป้อมสีส้มยิงออกมาเป็นระเบิดนาปาล์ม และป้อมสีแดงที่ยิงออกมาเป็นกระสุนปืนกลธรรมดา ส่วนอาวุธที่มีให้ในด่านนี้เพิ่มเติมคือซองรัว AA12 เป็นปืนที่ดีนะ แต่กระสุนหมดเร็วไปหน่อย ส่วนตัวผมชอบเวอร์ชันต้นฉบับมากกว่าครับ มันทั้งรัวทั้งแรงแล้วก็ดีอ่ะ แต่กระสุนเนี่ยมันใช้ร่วมกันกับซองปกติ ต่างกับภาค Redux ที่ใช้คนละประเภทกัน เกือบลืม เกมนี้มีระเบิดให้ใช้ด้วยนะ มีทั้งระเบิดไฟแล้วก็ระเบิดเกลี้ยง และก็ระเบิดวางที่ไม่ขอพูดอะไรเยอะละกัน เพราะผมไม่ค่อยได้ใช้เลย ยอดชายนายดิวและตูดหมึกของเราได้เริ่มเข้ามายังเขตเมือง เขายังคงเชื่อแบบฝังใจว่าทุกคนนั้นติดเชื้อ ส่วนตัวเขาแม่ง The Chosen One ในหนังซอมบี้ คือเป็นคนเดียวในเมืองพาราไดซ์ที่ยังไม่ติดเชื้อ เขาคิดแผนได้ว่าต้องให้กองทัพอากาศทิ้งระเบิดนาปาล์มใส่แม่งทั้งเมืองไปเลย เพื่อกันเชื้อหลุดลามไปติดทั้งประเทศ แต่เดี๋ยวก่อน เขาได้ยินเสียงเพลง ใช่ มันคือเสียงเพลงที่ดังแว่วมาแต่ไกล เขาน่าจะไปดูสักหน่อยว่ามันมีอะไร
ซิมโฟนีแห่งการสังหารอันรุ่งโรจน์ทรอมโบน 76 ตัว แห่ขบวนพาเหรดแห่งความตาย
เสียงที่ได้ยินมันคือเสียงจากขบวนพาเหรดนั่นเองครับ อย่างที่บอกเราไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ก็ได้ คนพวกนี้ไม่ทำร้ายนาย มีแต่นายที่ทำร้ายตัวเอง แต่ถ้าใช้ไฟเผาขบวนพาเหรดอันนี้มี achievement ให้นะ และยังสนับสนุนการเผาไปอีก เมื่อมันมอบเครื่องยิงระเบิดนาปาล์มมาให้ คืออะไรไฟนี่ผมไม่อยากแตะเลยนะ เพราะผมหลอนเชื้อไฟในภาค 2 และภาคนี้มันเยี่ยวขึ้นฟ้าไม่ได้ด้วยไงสำหรับด่านนี้เนี่ย ถ้าพวกคุณได้เล่นเองมันก็มีแค่นี้เลยครับ แต่ที่ผมเล่นผมเจออะไรมากกว่านั้นอีก นั่นคือการ wombo combo ในภาคต้นฉบับ
They never liked you.
คือกูต้องซวยขนาดไหนเนี่ย ถึงมาติดในสถานการณ์แบบนี้ได้วะ คนหนึ่งปา คนหนึ่งยิง ส่วนกูลุกไม่ขึ้น คือในภาค redux อะพวกศัตรูมันจะมีแอนิเมชันในการปาและยิง missile ช้าขึ้นครับ เพื่อการไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไง คือมันก็มีอยู่แหละไอการโดน wombo combo แบบนี้อะแต่ไม่ใช่เหมือนการโดนต่อยลอยขังกลางอากาศแบบใน Street Fighter แบบนี้ไง ตอนนี้นายดูดคิดว่าสิ่งที่เขาเจอมา มันคือสงครามไปแล้ว เขาเลยเปลี่ยนการจดบันทึกที่เป็นไดอารี่มาเป็น war journal หรือบันทึกแห่งสงคราม เขาคิดว่าขบวนพาเหรดที่ได้เจอมา มันคือพิธีกรรมแห่หัวของเหล่าฆาตกรโรคจิต มันเลยทำให้เขารู้สึกตาสว่างวาบ ทุกคนที่นี่แม่งคลั่งไร้สติ เขาเลยจะต้องข้ามสะพานนี้ไป เพื่อไปซ่อนตัวในเหมือง ส่วนในภาคต้นฉบับมันคือ war journal ที่เล่นคำในสำนวนอยู่แล้วตั้งแต่ต้นครับ เขาบอกว่าชีวิตคนเรามันถูก แต่ความตายมันฟรี รีบเลยตอนนี้สินค้ามีจำนวนจำกัด วงเล็บเปิด ข้อเสนอนี้ใช้ไม่ได้ในรัฐแอริโซนาวงเล็บปิดสำหรับด่านนี้เกมจะเปลี่ยนมาเป็นมุมมองแบบ fully flat หรือ true top down จากที่ส่วนใหญ่จะเป็น top down แบบ isometric มาตลอด ซึ่งมันทำให้ผมนึกถึงตอนเล่น Contra เลยว่ะ แต่อันนั้นน่ะเกมมาอยากให้เล่นแนวระนาบเพื่อเสนออะไรแบบแนวระนาบไง อันนี้เหมือนแค่อยากเปลี่ยนเฉยๆอ่ะ คือเกมนี้เนี่ยเพราะคอนเทนต์อะไรมันไม่ได้เยอะเลยครับ มันก็แค่กำจัดศัตรูยก map อะไรอย่างอื่นเพิ่มเติมคือไม่มี อย่างด่านนี้เนี่ยมันก็แค่ข้ามสะพานที่PewDiePie เคยข้ามมาแล้วใน PUBG ไปยังเหมืองที่อยู่สุดปลายทาง
What a fucking
คือคอนเทนต์ทุกอย่างของเกมผมได้นำเสนอไปหมดแล้วจริงๆ ที่เหลือก็คือแผนที่ที่แตกต่างกัน และเนื้อเรื่องที่เป็นเป้าประสงค์ของตัวเอก เพราะงั้นต่อจากนี้เนี่ยผมจะเล่าเรื่องราวของเกมผสมกับ gameplay บางช่วงไปเลยเพื่อไม่เสียเวลา หมายถึงเสียเวลาคิดว่าด่านนี้เนี่ยกูจะต้องหาอะไรมาพูดนี่แหละ นายดูดบุกทะลวงเข้ามายังเหมืองอันมืดมิด แต่ต้นฉบับเนี่ยสว่างมาก เขาไม่คิดว่าจะสามารถเอาชีวิตรอดจากการตกเป็นเป้าบนสะพานนั้นได้ และเขาจะทำการฝ่าใครก็ตามที่ดักรอเขาอยู่ในถ้ำนี้ ออกไปสู่เขตกองขยะที่ตั้งอยู่อีกฟากของเมือง ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดก็ตาม และด้วยลูกซองที่มีอยู่ในมือ มันจะทำให้เขาเป็นราชาแห่งซอกแคบ ส่วนในต้นฉบับเขากล่าวว่าหิ่งห้อยที่กำลังโกธาปรากฏตัวขึ้นที่ผนังถ้ำมันฉายแสงทลายพื้นดินให้เป็นผุยผง มาสิมาเจ้าแมลงตัวจ้อยทั้งหลาย มาดูใยที่เรากำลังถักทอกัน สัตว์เอ้ย ผมไม่อยากแปลภาคต้นฉบับว่ะ มันทั้งจิต ทั้งเบียว ในถ้ำนี้จะเป็นด่านแบบตามทางไม่ใช่แบบเปิด ถ้าว่าด้วยความเป็นถ้ำมันก็เลยจะดูซับซ้อนมาก ทางนั้นต่อทางนี้ ทางนี้ต่อทางนั้น แล้วทางนี้ล่ะต่อทางไหน แล้วมันก็มีซอกลับซ่อนของเอาไว้ด้วย ก็ไม่ลับเท่าไหร่หรอกครับ เห็นเห็นกันอยู่ว่ามันมีของ แถมศัตรูเนี่ยก็เดินบอกทางเข้าโชว์ไปอีก ในภาคต้นฉบับผมไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า เพราะมันมืดตึ๊ดตือแบบนี้เลย และด่านนี้ในภาคต้นฉบับก็เป็นด่านที่เราจะได้ปืนยิงระเบิดนาปาล์มให้เก็บครับ แต่ที่ผมชอบด่านนี้เนี่ยคือมันให้เราได้คิดนี่แหละ ผมรู้ว่ามันมีศัตรูดักทางออกอยู่เป็นกองเพราะอาวุธครบมือ ผมทำยังไงดีครับ ก็ยิง missile อัดมันตั้งแต่ปากซอยไปเลย ยอดชายนายดูใส่กางเกงหลุดตูดสามารถฝ่าฟันออกจากถ้ำได้สำเร็จเขาข้ามสะพานที่มีศัตรูดักรอเป็นสิบมาได้ผ่านการสำรวจถ้ำที่แคบและมืดมาได้และออกมาโผล่ที่ลานทิ้งขยะหลังเหมืองที่ก็มีตีนรอกระทืบไม่ต่างกันมันยิ่งทำให้เขาเหิมเกริมยิ่งกว่าการสักเก้ายอดไว้กลางหลังและก็ได้ครุ่นคิดในใจว่าจะทำยังไงดีที่จะให้งานของเขามันเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลประสิทธิโชคและไร้ความปราณีอย่างถึงที่สุดตอนนี้มันเริ่มแสดงเห็นถึงความจิตของนายดูดมากยิ่งขึ้นเขาเริ่มที่จะไม่หาเหตุผลในการหาผู้รอดชีวิตหรืออะไรที่จะมาหยุดสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นเชื้อโรคนี่เขาคิดเพียงแค่ว่าเขานี่แหละจะเป็นคนหยุดยั้งเรื่องพวกนี้โดยการคิดที่จะทำลายล้างพวกเขายังไงซึ่งบอกเลยครับมันก็คล้ายกับต้นฉบับที่เขากล่าวไว้ว่าเขาเนี่ยจะสวมใส่หมวกปาร์ตี้และเนคไทที่ทำมาจากเครื่องในของศัตรูและด้วยเครื่องประดับที่เขามีเขาจะทำการไล่ลำให้มันสุดเหวี่ยงไปเลยในด่านนี้เนี่ยเริ่มมีศัตรูที่ผมเกลียดแล้วนั่นคือตัวถือซองรัวโอ้โหเลือดเต็มๆมันยิงซะแทบปิ่มแล้วมันก็มักจะมาพร้อมกับตัวที่มีเกราะที่ตายยากด้วยไงมันเป็นสาเหตุหลักๆเลยครับที่ทำให้ผมเลือดหายจนไปโดนตัวอื่นฆ่าตายในท้ายที่สุดคือที่ผมชอบซองหักลำนี่ไม่ใช่อะไรนะนอกจากที่มันจะ confirm ว่าระยะประชิดยิงพวกใส่เกราะ2เม็ดตายเวลายิงใส่เนี่ยมันจะตัดจังหวะ stun ศัตรูไม่ให้มันยิงใส่เราเต็มเหนียวได้ด้วยครับแต่ไอ้พวกซองรัวคือถ้ามันได้รัวเนี่ยมันจะรัวจนกว่าจะหมดแอนิเมชันหรือไม่ก็จนกว่าตัวมันจะตายไม่มีติด stun ระหว่างทางส่วนต้นฉบับเป็นตัวที่กากมากแทบไม่มีผลอะไรกับชีวิตเลยและด่านนี้เองครับที่มันจะมีอาวุธชิ้นสุดท้ายให้เก็บ flamethrower หรือว่าคือปืนไฟแม้ปากจะบอกว่าอยากกำจัดให้หมดแต่นายดูของเราเนี่ยก็ยังไม่หมดหวังที่จะตามหาคนที่เหมือนเขาคนที่มีภูมิคุ้มกันต่อสงครามเชื้อโรคนี้หรืออะไรก็ตามเขาก็เลยเดินทางมายังบ้านรถพ่วงที่ที่มีผู้คนพลุกพล่านเพื่อหาคนที่เขาคิดว่าปกติเหมือนเขาแน่นอนครับว่ามันไม่มีเพราะที่นี่ไม่ใช่บ้านที่มีหลังคาแดงมันมีแต่พวกที่จ้องจะทำร้ายเขาแม้เขาจะบอกกับตัวเองตลอดว่าอย่าหวังเรื่องนี้ให้มากแต่ก็อย่าห้ามหมดหวังก็ตามและก็แน่นอนครับว่าต้นฉบับมันไม่หวังหาหวังเหวอะไรทั้งนั้นเขากล่าวว่าฝูงมนุษย์มันพรั่งพรูออกมาจากภาชนะของมันในขณะที่ความตายโปรยปลายลงมาลาดถนนด้วยโลหิตดังพายุฝนชาล้างที่โหมกระหน่ำมันช่างเป็นกวีที่มึงเล่นคำดีเนาะมึงน่าจะไปเกิดยุคสุนทรภู่นะไอเวรบ้านบางระจันจะได้ไม่แตกคือมันใช้คำสื่อที่ว่ามนุษย์เนี่ยพรั่งพรูออกมาจากภาชนะที่ก็คือคำว่าคอนเทนเนอร์ซึ่งมันก็หมายถึงบ้านรถพ่วงที่จอดเรียงรายกันนี่แหละและดูดเนี่ยมันก็เปรียบตัวเองเป็นดั่งพายุฝนที่มาเพื่อชาล้างมนุษย์พวกนี้ในด่านนี้ก็ไม่มีอะไรครับนอกจากที่ผมจะมาพูดถึงปืนไฟที่เก็บมาจากด่านที่แล้วในภาค Redux ที่ผมชอบเลยคือแก๊สมันหมดยากกว่าภาคต้นฉบับครับใช้แบบอปิดอปิดให้มันโดนทีละตัวและลามไปติดตัวอื่นถึงจะคุ้มเพราะถ้ากดค้างเนี่ยยังไงก็ไม่พอใช้ส่วนในภาคต้นฉบับผมก็อปิดอปิดเหมือนกันนะแต่หมดโคตรไวไม่ประหยัดไฟเบอร์ 5แต่ที่ภาคนี้เรียกว่าดีกว่าได้ปะคือ NPC เนี่ยมัน reaction ช้ามากทำให้ผมสามารถใช้ปืนไฟแบบวิ่งใส่ได้เลย ซึ่งในภาค Redux NPC มัน reaction ไว และด้วยความที่ระยะปืนไฟมันใกล้ มันก็เลยจะวิ่งใส่เราแบบแลกเลือดเหมือนกัน จากความบ้าเลือดที่ได้ประสบพบเจอมา ตอนนี้ทั้งตัวของยอดชายนายดูดของเราก็เต็มไปด้วยเลือด ทั้งของเขาและของคนอื่น มันเลยทำให้เขาสงสัยว่ามันจะทำให้เขาติดเชื้อไปด้วยหรือเปล่า เขาเดินไปเดินมาจนถึงสถานีรถไฟที่จะพาเขาออกไปจากที่นี่ ถ้าเขาหนีออกไปได้ เขาก็จะได้ไปเตือนคนอื่นๆที่ยังไม่ติดเชื้อ แต่ก่อนอื่นเลยกำจัดไอ้พวกที่ติดเชื้อแถวนี้ให้หมดก่อน
สถานีต่อไปอเมเกดอน แม่น้ำที่ไหลไปยังยมโลกสติกเพื่อไปพบกับเจ้านรกเฮดีส และจุดแวะพักอีกมากมายระหว่างทาง ขึ้นเรือกันมาได้เลย
ด่านนี้ในภาคต้นฉบับมันจะมีปืนไฟให้เก็บแหละครับ แล้วก็มีคนที่ลงป้ายนี้ให้เผาเล่นแบบเบิ่มๆด้วย ยอดชายของเราเดินตามทางรถไฟมาถึงยังฟาร์มแห่งหนึ่ง มันเป็นฟาร์มเลี้ยงนกที่ไม่ใช่นกเอี้ยงมาเลี้ยงควายเฒ่า หรือนกขุนทองที่โผล่บนทีวีตอนเช้า หรือนกแก้วที่อยู่ในห้องน้ำมันคือนกกระจอกเทศที่เจอทีก็ต้องยกมือไหว้ทีเหมือนกับมะเขือเทศยอดชายของเราที่กลับสับสนงุนงงเขามีแต่เลี้ยงไก่เอาไข่แล้วไอ้นกนี่เลี้ยงเอาอะไรทำไมสัตว์จากแอฟริกามันถึงมาโผล่บนแผ่นดินของอเมริกาได้วะเขาคิดแล้วว่าเขาต้องติดเชื้อเหมือนกับคนอื่นๆบ้าเหมือนกับคนอื่นๆเพราะงั้นเขาเลยจะต้องเคลื่อนที่เคลื่อนไหวด้วยวิธีการโผเพื่อจบงานบ้าๆนี่ให้ได้ขนนกจะปลิวไสวแต่ไอ้นกตัวใหญ่นี่จะไม่บินไปไหนอย่างน้อยก็ไม่ใช่บินขึ้นฟ้ายังไงก็ตามเหอะพวกมันจะมุ่งลงไปทางใต้ในฤดูหนาวแน่ๆไปทางใต้ของใต้สุดไกลลิบเขาเลยจะปล่อยมันไปกระพือปีกสะบัดเชื้อแถวนั้นไม่ได้เชี่ยนกมึงก็ไม่เว้นเหรอวะหลังจากที่นายดูดทำการอบทั้งฟาร์มให้เป็นฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวันเขาก็ได้แต่งกวีที่แทบไม่ต่างจากภาคต้นฉบับขึ้นมาว่าเลือดไหลอยู่เต็มพื้นไปหมดราวกับสายน้ำที่ไหลวนรอบตัวพัดพาเขาไปตามกระแสเหมือนเด็กน้อยที่ไร้เรี่ยวแรงทุกอย่างที่ขวางทางจะต้องถูกกวาดล้างให้หมดทั้งเมืองทั้งผู้คนเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการรื้อถอนคือเขตนี้เนี่ยเป็นเขตที่กำลังทำการก่อสร้างแต่ไม่ทันให้มันได้เสร็จหรอกครับบักดูดนี่แหละจะทำการถอนรากถอนโคนเวนคืนที่ดินให้มันกลายเป็นที่ปลูกหญ้าซะเลยตอนนี้นายดูดของเราเรียกได้ว่าสตินี่หลุดสุดๆจนสมองของเขาเต้นตุบๆจากที่กะจะมาเตือนผู้คนหรือไม่ก็หนีไปจากเมืองนี้เขาก็ดันคิดแผนตัดสินใจขึ้นมาใหม่คือการมุ่งตรงไปยังฐานทัพอากาศแต่การจะไปยังที่นั่นได้ต้องผ่านที่ที่แย่ที่สุดของเมืองคือย่านสลัมที่เต็มไปด้วยความโสมมนี่ก่อนและเขาต้องระวังตัวให้ดีไม่งั้นอาจจะโดนดักปล้นโดยโจรข้างตึกคือมึงไม่โดนหรอกครับตำรวจเต็มเมืองซะขนาดเนี้ยปลอดภัยหายห่วงแต่กูห่วงพวกตำรวจมากกว่าว่าตอนเนี้ยคือตอนนี้ในภาค Redux เนี่ยนายดูดมันได้ตัดสินใจแล้วว่าจะฝ่าตีนไปยังฐานทัพอากาศแต่นายดูดในภาคต้นฉบับที่เราไม่รู้ว่าเป้าหมายของเขาเป็นฐานทัพอากาศแต่แรกหรือเปล่าเพราะไม่ว่าจะไปที่ไหนเนี่ยเขาก็หยิบอาวุธมาสังหารทุกสิ่งมีชีวิตเขากล่าวว่ากลิ่นควันที่ไหม้จากเสื้อหนังสีดำของเขามันตีขึ้นจมูกซึ่งมันคือกลิ่นของความตายเศษซากจากมนุษย์มากมายก่อติดเสื้อของเขาราวกับดอกหญ้าที่ติดถุงเท้าตามสนามบอลเขายังคงทะลวงมันต่อไปให้ทะลุอย่างไม่หยุดยั้งจนกว่าทั้งตัวของเขาจะอาบไปด้วยเนื้อกระดูกและอวัยวะภายในในด่านนี้ของเวอร์ชันดั้งเดิมจะเป็นด่านแรกที่มีป้อมปืนโผล่มาครับ แค่นี้แหละก็บอกแล้วไม่มีเรื่องพูดจริงเกมมันมีแค่นี้เลยนายดูจะคงออกเดินทางไปยังฐานทัพอากาศแต่ระหว่างทางเนี่ยเขาก็ดันฉุกคิดได้ว่าถ้าเขาไปปะกับพวกนักบินเข้าไอ้คนพวกนั้นเนี่ยมันคงยิงเขาทิ้งทันทีเพราะคิดว่าเขาติดเชื้อแต่นายดูมันไม่สนผีสนแต่อะไรแล้วเขาได้ทำใจไว้แล้วเพราะว่าแค่เขาเนี่ยย่างกายเข้ามายังเมืองแห่งนี้ยังไงเขาก็ต้องตายก่อนไปถึงที่หมายอยู่ดีเรียกได้ว่าเตรียมตัวเตรียมใจกันแบบสุดๆไม่ไอหมอนี่มันจะเป็นโรคจิตแต่ก็ยังเจียมเนื้อเจียมตัวนั่นดิจะมีใครคนไหนมันฝ่าวงล้อมคนทั้งเมืองได้วะใครเห็นก็ว่าตายต่างกับไอ้ดูดเวอร์ชันดั้งเดิมที่บอกว่าตัวมันเนี่ยคือชาวสวนแห่งจักรวาลทำหน้าที่กำจัดวัชพืชเน่าเหม็นและพิษร้ายที่ซึมทะลักออกมาแม้กระทั่งรอยร้าวตามขอบฟุตบาทในนครแห่งบาปเขาก็หายาแนวมาทาให้ไม่มีใครเก่งเกินพ่อมึงหรอกครับและด่านนี้เองที่เราจะได้ปืนสุดท้ายอย่างซองรัวมาใช้ผมไม่รู้นะบางทีไอ้ปืนพวกนี้มันอาจจะ drop ไปด่านที่แล้วหรือสุ่ม drop ก็ได้เพราะผมไม่ได้สำรวจละเอียดขนาดนั้นและเกมแบบนี้เนี่ยเล่นรอบเดียวก็พอแล้วครับสำหรับด่านนี้ The Carnival เป็นด่านที่เพิ่มมาใหม่เฉพาะภาค Redux หลังจากที่ยอดชายของเรารอดมาจากเขตเมืองได้เขาก็ดันเห็นแสงไฟที่ไม่คุ้นเคยส่องสว่างประกายไปทั่วขอบฟ้าเมื่อเดินเข้าไปใกล้เรื่อยๆสายลมมันก็พัดเอาเสียงกรีดร้องมาด้วยมันคือเสียงแห่งความสุขหรือเสียงแห่งความหวาดกลัวกันนะยังไงก็เหอะมันจะแตกต่างอะไรกันล่ะในเมื่อเสียงที่ว่ามันมาจากพวกตัวตลกหลากสีที่นี่ในภาคนี้จะมีศัตรูใหม่คือไอ้พวกตัวตลกนี่แหละซึ่งมันต่างอะไรกับพวกตำรวจไหมก็ไม่แค่มีเสียงออดแอดออดแอดเนี่ย ที่จริงมันมีครับ และผมยกให้มันยืนคู่กับไอ้พวกใช้ซองรัวเลย นั่นคือไอ้ตัวตลกสีเขียวที่มันวิ่งเร็ว มาพร้อมกับ missile ติดตาม และมันเป็นอมตะจากปืนธรรมดา คือเราใช้ปืนคัดปอกยิงมันไม่ตายเว้ย มันต้องใช้อาวุธหนักและระเบิดฆ่าเท่านั้น ซึ่งตอนนั้นนะผมไม่รู้ไง จากเกมเดินหน้ายิงกลายเป็นเกมถอยหลังยิง มันวิ่งไล่กวาดทำเอาผมโลกไปหมด เพราะงั้นเมื่อเห็นมันไกลๆเนี่ยก็รีบสอยมันให้ไวครับ อย่าให้มันได้รู้ตัวและออกวิ่งล่าคุณ คือด่านนี้เนี่ยมันเป็นด่านแวะเยี่ยวข้างทางจริงๆว่ะ เหมือนได้มาสร้างมาเพื่อยัดศัตรูประเภทใหม่เข้ามา เพราะตอนขามาเนี่ยนายดูดมันเข้าทางไหน ขากลับมันก็กลับทางนั้นเลยอะหลังผ่านศึกกระแสโชกโชน รับแรงกระแทกจากกระสุนเป็นร้อยนัดจนร่างกายบอบช้ำ เขาก็มองเห็นอะไรเขียวๆอยู่เบื้องหน้าเขา บางทีมันอาจจะเป็นป่า หรือบางทีอาจจะเป็นหมู หมูอะไรตัวสีเขียววะ แต่นั่นแหละเขาหันหลังกลับไม่ได้ กลับไปก็มีแต่ความตาย มีแต่ต้องเดินหน้าต่อไปเท่านั้นทหาร บทพูดเปิดในภาค redux มันก็คล้ายกับภาคต้นฉบับเลยครับ เขาบอกว่าวันนี้เนี่ยไม่ใช่วันที่จะมานั่งปิกนิกในสวนสาธารณะ เพราะเลือดที่เปื้อนตัวเขาส่วนใหญ่มันก็เลือดของเขาเองนี่แหละ แม้จะบาดเจ็บขนาดไหน แต่วันนี้มันยังไม่จบ ยังมีระยะทางให้เขาได้เดินอีกเป็นไมล์เพื่อไปส่งพวกมันเข้านอน ว่าแต่มีใครอยากกินถั่วบ้างปะเต็มเลยเนี่ยแจกถั่วตะกั่วทองแบบคัดเปลือกให้ฟรีใส่ประชาชีแบบโคตรมันก่อนที่จะถึงเขตกองบิน นายดูดเนี่ยมันก็ได้แวะมาเยี่ยมที่เขตนิคมอุตสาหกรรม แม้จะบอกว่ามันเป็นอุปสรรคที่ขวางตัวเขา ระหว่างทางไปยังเขตฐานทัพอากาศก็ตาม แต่ขามากับขากลับมึงใช้ทางเดิม เดินอ้อมก็ได้ปะแต่ไม่ได้ครับ ยอดชายของเราได้ตั้งปณิธานไว้แล้ว ว่าเขาเนี่ยจะเป็นผู้ที่กำจัดผู้ติดเชื้อให้หมดเมื่อดังที่ภาพต้นฉบับกล่าวไว้ ว่าให้เราดื่มด่ำกับภาพการสังหารอันเยือกเย็นและเดือดดาลดุจลาวา ในขณะที่เครื่องจักรแห่งความตายยังคงทำการบดขยี้อย่างไม่ลดละและไร้สติ และในที่สุดยอดชายนาย Postal Dude ก็มาถึงยังฐานทัพอากาศที่เขาใฝ่ฝันได้สักที เขาไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมาก เพราะไม่มีเวลาให้ชักช้า ไม่งั้นเดี๋ยวเชื้อมันจะได้หลุดไปยังโลกภายนอก และที่นี่จะกลายเป็นป้อมปราการอาลาโมแห่งใหม่ ไม่พวกมันก็เขาที่จะเป็นผู้อยู่หรือตาย เอาแม่งเลยทหาร และเนื่องจากที่นี่มันคือค่ายทหาร ใช่ครับ100 กว่าตัวที่ผมได้ทำการสังหารไป ในต้นฉบับนายดูดจะบอกว่าที่นี่คือที่สุดท้ายของเขา จากห้องโถงในวาติกันจนไปถึงเส้นทางแห่งสัจธรรม เขาได้เดินทางมาถึงที่นี่แล้ว สถานที่ที่เป็นจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องณช่วงเวลาปัจจุบันตอนนี้ และเมื่อทุกอย่างที่เขาได้กระทำไปจบลง ก็ถึงเวลาที่เหล่าทวยเทพจะได้ตัดสินตัวเขา และก่อนที่เราจะไปยังฉากจบ ถ้าเราเลือกที่จะเล่นแบบรวดเดียวทุกภาคเสริม all in one เกมมันก็จะพาเราไปยังด่าน Easy Mart ที่เป็นด่านแรกของแพ็ก Special Delivery ซึ่งถ้าเล่นเรียงแบบนั้นเนี่ยมันจะรู้สึกไม่ต่อกันครับ มันจะรู้สึกว่าไอ้แพ็กเสริม 2 ตัวนี้มันเป็นเหตุการณ์ก่อนฉากจบภาคแรก ซึ่งความจริงอ่ะมันเป็นเหตุการณ์หลังจากตอนจบไม่กี่เดือนจากนั้นต่างหาก แต่ถ้าเล่นแบบต้นฉบับมาก็ไม่ต้องงงครับ เพราะมันมีวันเดือนปีแปะกำกับไว้อยู่ เพราะงั้นไปดูฉากจบภาคแรกกันก่อนเลย Postal Dude มันยังโบสถ์แห่งหนึ่งที่เงียบสงบ เขาเคยมาที่นี่ก่อนหน้านั้น เขารู้มันดี แต่บางอย่างเปลี่ยนไป พวกเขาจะเข้าใจในสิ่งที่เขาได้กระทำไปหรือเปล่า จะยกโทษให้เขาหรือไม่ หรือที่นี่จะเป็นที่ที่เขาได้ทำการปลดเปลื้องบาปจากตัวเอง Postal Dude เดินตามทางมาเจอกับสถานที่รกร้างหลังโบสถ์ที่มีชายหญิงคู่หนึ่งพร้อมกับหลวงพ่อ ยืนไว้อาลัยประกอบพิธีศพให้ใครสักคน ภารกิจบอกให้เราสังหารศัตรูหนึ่งคนเพื่อผ่านด่านนี้ไป แต่คนพวกนี้ไม่ใช่ศัตรูเราฆ่าพวกเขาไม่ได้ แล้วใครกันล่ะที่เป็นศัตรูคนนั้น เมื่อหลุมศพถูกฝังลงไปยังใต้พื้นดิน Postal Dude ก็ได้รู้ว่าคือกูนี่แหละที่เป็นศัตรูของคนทั้งเมือง จากที่เห็นเมื่อกี้มันอาจจะเป็นภาพนิมิตงานศพของตัวเขาเอง ที่มันสะท้อนให้เห็นเข้าไปในจิตใจที่เสื่อมสลาย และผลกรรมจากการกระทำของเขา ท้ายที่สุดเขาถูกจับและส่งตัวไปพันธนาการในโรงพยาบาลบ้า ที่ว่ากันตามตรงมึงควรโดนประหารนะนั่นทำให้เรื่องราวทั้งหมดในเกมที่เราเล่นมา มันอาจจะเป็นแค่ภาพสะท้อนจิตใจที่มันหงุดเงี้ยวของตัว Postal Dude เอง เขาไม่ได้ออกไปฆ่าใคร เขาแค่เป็นบ้า
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
We may never know exactly what set him off, but rest assured, we'll have plenty of time to study him.
มีทฤษฎีที่บอกว่า Postal Dude ในภาคนี้เนี่ยอาจจะเป็นพ่อของ Postal Dude ในภาค 2 อันนี้ก็น่าสนใจครับ เพราะไอคนที่ยืนอยู่ข้างหลุมศพอาจจะเป็น Postal Dude ในภาค 2 กับแม่ หรือไม่ก็เมีย เพราะเมียบักดูดมันผมบลอนด์ไง แต่ในเกมภาค 2 มันมีการระบุวันตายของพ่อบักดูดด้วย คือปี 96 แต่ในเกมนี้มันเกิดปี 97 เพราะงั้นก็สมคบคิดกันเอาเองแล้วกันครับ ผมช่างแม่งแล้ว และผมก็ไม่รู้ด้วยว่ามัน canon หรือเปล่า ถ้า canon เนี่ยมึงไป canon กับเกมภาคไหน แต่ที่ผมว่ามัน canon จัดๆก็คือภาคต้นฉบับนี่แหละ ฉากจบเวอร์ชันดั้งเดิมมันเถื่อนกว่าภาค redux มาก และมันก็เปลี่ยนด้วยเหตุผลอะไรก็คงเข้าใจกันดี เพราะ Postal เวอร์ชันนี้มันออกมาก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์โรงเรียนมัธยมโคลัมไบน์ซะอีก เขากล่าวว่าลังมันถูกชำระล้างแล้ว ต้นตอแห่งความเสื่อมทรามถูกปิดผนึก ยัดมันใส่ถุงศพและลากออกไปยังขอบเขตของการดำรงอยู่ นายดูดได้มายังโรงเรียนประถมที่ผมไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเขากำลังทำอะไร ตอนแรกผมว่าจะไม่เอาภาพนี้ขึ้นเลยนะ เพราะอาจมีเนื้อหาที่นำพาผมไปติดแดง ซึ่งเอาขึ้นหรือไม่เอาขึ้นเนี่ยก็ไม่น่ารอดว่ะผมว่า แต่ดูดิ มันยังไม่โดนใครเลยนะเนี่ย Postal Dude หมุนตัวไปรอบครึ่งและล้มลงเพราะเวียนหัว ไม่ใช่ คือที่เขายิงไม่โดนเนี่ยไม่ใช่อะไรครับ เพราะภาพที่อยู่ตรงหน้าของเขา มันไม่ใช่ของจริง มันก็เป็นอีกภาพหนึ่งที่เขาคิดไปเอง มันก็ภาค redux จิตใจเขาอาจจะอยู่ที่นี่ แต่ตัวจริงเขาอยู่ที่โรงพยาบาล แต่ไม่ว่าจะเวอร์ชั่นไหน ตัวของเขาเนี่ยก็จะถูกนำไปผนึกในโรงพยาบาลบ้า คนหนึ่งถูกพันธนาการไว้กับจิตใจที่เสื่อมสลาย ส่วนอีกคนแม่งต้องถูกพันธนาการไว้กับเก้าอี้ไฟฟ้า และนี่ก็เป็นเรื่องราวของ Postal ภาคแรก ซึ่งมันยังไม่จบครับ เรามาต่อกันที่ Special Delivery แพ็กเสริมของ Postal ที่มีทั้ง2เวอร์ชัน โดยในภาค redux จะเป็นการที่นายดูดตื่นขึ้นมาจากฝันอันแปลกประหลาดในตอนเช้า หรือคือเรื่องราวในเลเวลหลักที่เราได้เล่นไป Postal Dude ที่ไม่รู้ด้วยวิธีการใด หรือเทพองค์ใดมาโปรด ถึงทำให้ตัวเขาหลุดออกมาจากโรงพยาบาลบ้าได้ เขากลับมาบ้านด้วยการบ้านหมุน แล้วก็สงสัยพร้อมกับปวดหัวไปอีก ว่าใครแม่งแอบเข้ามาในบ้านกู และยกเค้าเฟอร์นิเจอร์ของกูไปวะเขาก็เลยเดินทางมาที่ร้านมินิมาร์ทใกล้บ้านท่าน เพื่อมาตามหาเฟอร์นิเจอร์คืน ส่วนในต้นฉบับ
โปรดระวังราคาที่ร่วงลง พนักงานที่ลื่นล้ม ลูกค้าที่ล้มพับ ขีปนาวุธที่กำลังพุ่งมา และแอ่งเลือดที่พื้น
แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรของภาคไหน อุปมาอุปไมยแบบใด Postal Dude ทั้งสองภาคก็จะทำการถล่มมินิมาร์ทแห่งนี้ด้วยเหตุผลเดียวกัน คือที่นี่แม่งไม่ขายเกม Postal
What? You don't sell postal? What? You don't sell postal?
คือไม่มีอะไรเลยครับ แค่ dev อยากทำด่านเอามาสะใจใส่ร้านค้าที่ไม่เอาแผ่นเกมของพวกเขาไปวางไว้บน shelf ต่อไปไปเขตบ้านกระท่อมของคนไร้บ้าน ที่ประกอบมันขึ้นมาจากเศษแผ่นไม้ลังกระดาษและป้ายหาเสียง ที่บักดูดมันมาที่นี่ ก็เพราะมันเป็นที่พักพิงของเหล่าทหารผ่านศึก และเขาแค่อยากจะมาลองวิชาสักหน่อย ในแพ็กเสริมนี้ผมว่ามันเริ่มใส่ความจิกกัดตลกร้ายเข้ามานิดๆแล้วครับอย่างด่านที่แล้วเนี่ยก็เพราะว่ามึงไม่ขายแผ่นเกมของกู ส่วนด่านนี้เนี่ยก็แค่อยากมากระทืบทหารผ่านศึกที่พวกเขาถูกสังคมทอดทิ้งไว้แบบนี้ อาจจะเพราะปัญหาสุขภาพทางจิต PTSD shell shock อะไรก็ว่าไป หรือการที่พวกเขาอยู่ในสงครามนานเกิน ก็ทำให้พวกเขาไม่สามารถปรับตัวเข้ากับสังคมได้ และก็มาลงเอยเป็นคนข้างถนน ส่วนนายดูดก็แค่มาสนองในสิ่งที่พวกเขาเคยเป็นก็เท่านั้น ส่วนในภาคต้นฉบับ อ๋อ คือโลกเนี่ยมันกระหายน้ำอะครับ แถมดูเหมือนจะทำตัวเองเปื้อนด้วย บักดูดเนี่ยมันก็เลยมาฆ่าคนพวกนี้เพื่อช่วยทำให้โลกดับกระหาย และทำให้โลกมันสะอาดขึ้น แล้ววะ ไม่รู้ว่ะ แต่ที่ผมรู้เลยคือด่านนี้เดี๋ยวเป็นด่านเดียวของภาคต้นฉบับที่ภาค redux มันทำการจัดวางองค์ประกอบของด่านใหม่ราวกับเป็นการรีเมคในด่าน Earthquake ก็ตามชื่อเลยครับ แผ่นดินไหว เมืองทั้งเมืองตอนนี้จมอยู่ในซากปรักหักพัง ที่ในเวอร์ชัน redux มันจะมี Aftershock ให้ได้เห็นด้วย และที่นายดูดมาที่นี่ไม่ใช่มาแจกถุงยางชีพอย่างแน่นอน แต่จะมาซ้ำผู้ประสบภัยให้จมเข้าไปในรอยแยกของแผ่นดิน ดังที่เขากล่าวว่าพื้นโลกเนี่ยมันสั่นสะเทือนอยู่ใต้ตีนของข้าสงครามศักดิ์สิทธิ์นี้มันดำเนินมายาวนานเพียงใดกันแน่ เดือน ปี หรือหลายทศวรรษ จิตและเบียร์ล้วนๆไม่มีอะไรผสมเลย ส่วนต้นฉบับแม่งไม่เบียวว่ะ เขาบอกว่าโลกมันหิวอ่ะ มันก็เลยสูบคนลงไปกิน และด่านสุดท้ายของแพ็ก Special Delivery รีสอร์ทของพวกคนรวย ลาพาลามิโน ที่ผมไม่รู้ว่าเขาตั้งใจสะกดผิดหรือเปล่านะ เพราะมันต้องเขียนว่าลาพาโลมิโน เป็นภาษาสเปนที่แปลเป็นอังกฤษว่า Juvenile Pigeon หรือนกพิราบหนุ่ม แต่นั่นไม่สำคัญหรอกครับ ที่สำคัญคือยอดชายนายดูได้กล่าวไว้ว่าข้าเหน็ดเหนื่อยจากการต่อสู้นี้เต็มที แต่ยังไม่มีเวลาให้พักผ่อน ไม่ใช่สำหรับข้าและไม่ใช่สำหรับผู้อื่นเช่นกัน ส่วนบทเกริ่นของต้นฉบับ มีใครบอกว่าล้มแล้วลุกไม่ได้บ้างไหมวะ มึงถามใครเนี่ย ถามกูเหรอสำหรับด่านนี้ในภาค redux จะเห็นว่าในแผนที่นี้ไม่ปิดป้ายบอกไว้ว่านี่มันปี 2016 ต่างกับภาคต้นฉบับที่เขียนวันเวลาไว้ชัดเจนว่าปี 98 ถ้าดู make sense สุดในการไปเชื่อมกับภาค 2 มันก็ต้องนับภาพต้นฉบับป่ะ เพราะภาค redux มันก็เปลี่ยนตอนจบ และใครหลายคนก็ยกให้ต้นฉบับมันเป็น canon อันนี้ไม่ทราบเลยครับ ในเมื่อมันเป็นการรีเมคอะไรอะไรมันก็ควรจะเหมือนเดิมป่ะ หรือนี่เป็นการรีเมคเส้นเวลาใหม่ให้มันเป็นเรื่องราวหลังภาค 2 และนี่ก็เป็นทั้ง 4 ด่านของ Special Delivery แต่มันยังไม่จบครับ มันมีแพ็กสุดท้าย Super Postal โดยจะเป็นด่านที่เซตอยู่ในประเทศญี่ปุ่นณเมืองโตเกียวและโอซาก้าหรือให้เจาะจงสถานที่ไปเลยก็คือย่านอากิฮาบาระและโทโดงโบริส่วนความเป็นมาเนี่ยก็ไม่มีอะไรไปมากกว่าพวกเขาเนี่ยอยากจะตีตลาดญี่ปุ่นก็เลยทำแพ็คนี้ออกมา โดยเรื่องราวของด่านนี้ตามที่นายดูดบอกว่าเพียงแค่เสี้ยววินาทีเขาก็ข้ามโลกมาอยู่ที่นี่ซะงั้นชะตากรรมนำพาเขามาอยู่ที่นี่และเขาจะตอบรับเสียงเรียกนั่นแต่ในเวอร์ชันต้นฉบับมันเป็นเรื่องราวต่อมาอีก1ปีจาก Super Delivery และก็ตามบทต้นฉบับที่เราเจอมาเขาแค่มาดูแม่น้ำที่ไหลไปด้วยเลือดที่เดือดพล่านจุดสิ้นสุดมันใกล้เข้ามาแล้วเข้ามาที่นี่เพื่อฆ่าแล้วก็ฆ่าส่วนด่านนี้เนี่ยก็ทำออกมาเป็นแนวญี่ปุ่นจ๋าเลยไม่ได้ทำออกมาลวกๆแบบใช้ material ฝรั่งและแปะป้ายว่าญี่ปุ่นแล้วเสียงพากย์มันคือเสียงภาษาญี่ปุ่นเว้ยตัวละครที่เรายิงๆไปเนี่ยร้องเสียงญี่ปุ่น
Feels good.
คือคนญี่ปุ่นในสมัยนั้นเขาคิดกันยังไงกับเกมนี้วะ เกมที่สวมบทบาทเป็นไอ้โรคจิตไล่ยิงคนญี่ปุ่นเนี่ยมันตีตลาดไปได้ยังไงกันวะ แต่สมัยนี้ไม่ได้นะครับ จะเอาตัวละครต่างชาติไปไล่สังหารคนญี่ปุ่นแบบนี้ นี่มันเป็นการเอาตีลูบหน้ากันชัดๆ ในด่านสุดท้ายโอซาก้าเราจะได้รู้ว่ายอดชายนาย Postal Dude ของเรายังหลอนเหมือนเดิม เขาคิดว่าเชื้อเนี่ยแม่งระบาดไปทั่วโลกจนมาถึงญี่ปุ่น แม้มันจะดูสิ้นหวัง แต่เขาก็ไม่ทิ้งหน้าที่หรอกเขายังคงสู้ต่อไป เพราะมันคือสิ่งที่เขาเหลืออยู่ณตอนนี้ ส่วนในภาคต้นฉบับนี่อะไรวะ มันบอกว่ารอยเท้าที่เห็นมันคือสิ่งที่ก็อดซิลล่าสร้างไว้ให้เขา มันทำลายเมืองแบบย่อยยับ คือเข้าใจครับว่ามันเป็นคำอุปมาอุปไมยประมาณว่าเดินตามรอยเท้าก็อดซิลล่าเพื่อทำลายเมืองให้ย่อยยับ แต่ที่มึงทำมาทั้งหมดนี่คือนายดูดอะอยากดูรอยเท้าก็อดซิลล่าเหรอวะ ก็จบลงไปแล้วครับกับเกม Postal เกมที่ผมไม่ได้คาดหวังอะไรอยู่แล้ว ติดเหลืองติดแดงยอดวิวน้อย ดูแล้วหำห้อยไม่สนุก ผมก็ช่างแม่ง เพราะมันเป็นโปรเจกต์สั้นๆก่อนคลิปภาค 2 คือตอนแรกเนี่ยก็จะทำแค่ภาค 2 นั่นแหละ แต่ก็อยากสัมผัสภาคแรกก่อนว่ามันเป็นยังไง มีอะไรที่มันเชื่อมโยงไปยังภาค 2 ไหม ซึ่งก็ตามภาพเลยครับ นี่มันเกมคนเกลียดโลกเกลียดสังคม และเป็นไอดอลของ Hatred ต่างกับภาค 2 ที่แม่งฮาตลกร้าย และมีเนื้อเรื่องแบบเนื้อเรื่องจริงๆอ่ะผมเข้าใจที่เขาพยายามทำให้ภาค redux มัน soft ลงนะ เพราะต้นฉบับ production แม่งเขาสัสๆ